ผลของกระบวนการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ที่ถูกต้องนะคะ หลังจากที่ท่านผู้ใดได้มีกระบวนการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ที่ถูกต้องแล้วผลที่เกิดขึ้นอย่างไร เพื่อให้เป็นรูปธรรมก็ขออนุญาตนะคะแล้วก็โปรดอภัยด้วย ที่จะต้องขอยกตัวอย่าง ท่านอาจารย์พุทธทาส แห่งสวนโมกขพลาราม เพราะว่าเป็นตัวอย่างที่เราเห็นชัดเหลือเกินและดิฉันก็เชื่อว่าสังคมในวงกว้างทั้งในบ้านเมืองเราและในต่างประเทศยอมรับในเรื่องของความเป็นอัจฉริยะแห่งท่านองค์นี้ ได้อ่านที่คุณหมอประเวศเขียนเอาไว้ใน หนังสือที่ชื่อปัจฉิมอาพาธของท่านพุทธทาสมหาเถระนะคะแล้วก็ คุณหมอประเวศได้ปรารภว่าทำไมคนคนเดียวจึงมีศักยภาพและทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ได้ถึงเพียงนี้ เมื่อเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เมื่อเวลาที่ท่านอาพาธและเมื่อท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ทำไมชีวิตของท่านนั้น ตลอดกาลไม่ว่าจะในระยะไหนในระยะใดก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะเหตุใด คุณหมอประเวศก็บอกว่า สำหรับคุณหมอนั้นคุณหมอก็รู้สึกว่าที่ชีวิตของท่านมีประโยชน์มหาศาลต่อเพื่อนมนุษย์ก็เนื่องจากว่าตลอดชีวิตนั้นท่านมีกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้องจึงได้พัฒนาชีวิตของท่านมาตามลำดับ จากในฐานะที่เป็นชาวโลกมีประโยชน์ต่อตนเองต่อครอบครัว แล้วก็ขยายความเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ทีละน้อยละน้อยขึ้นไปจนถึงเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์อย่างถึงที่สุดกว้างขวางมหาศาลโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ขององค์ท่านเองเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างถ้าเราจะมาดูที่สวนโมกกว้างขวางไพศาลผู้คนมานับพันนับหมื่นนับแสนแล้วไปดูที่ที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์ท่านพัก เป็นห้องเล็กๆนิดเดียวที่สร้างเป็นห้องน้ำเอาไว้แต่เดิมท่านก็ใช้ที่นั่นเป็นทั้งที่นอนเป็นทั้งที่ทำงานเป็นทั้งที่พักผ่อน ส่วนบริเวณกว้างอีกตั้งหลายร้อยไร่นั้นเป็นของเพื่อนมนุษย์ที่เข้ามาใช้สถานที่นี้มีอิสระที่จะไปที่ไหนอย่างไรได้นี่คือแสดงถึงความที่ท่านไม่ได้เห็นแก่องค์ท่านเองเลยแม้แต่น้อยแต่นึกถึงว่าชีวิตของคนเราเกิดมานั้นเพื่อทำหน้าที่ในฐานะเป็นมนุษย์ฉะนั้นผลของกระบวนการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ที่ถูกต้องแล้วเกิดอะไรขึ้นดิฉันจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมอย่างสรุปว่า ข้อแรกก็คือเกิดพุทธทาส พุทธทาสผู้มีความเป็นทาสของพระพุทธเจ้า อย่างไม่มีเงื่อนไขต้องใช้คำว่าอย่างไม่มีเงื่อนไข และก็ด้วยความเป็นไทย แก่ตนด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ท่านเห็นว่าสิ่งนี้คือการรักษาพระพุทธศาสนา คือการเป็นทาสที่จะนำพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่เพื่อนมนุษย์และดำรงไว้ให้สถาพรในโลกนี้ท่านจะทำทุกประการ เพราะฉะนั้นท่านจึงสามารถทวนกระแสของโลกอย่างองอาจกล้าหาญ ไม่ว่าในเรื่องการศึกษาธรรมการสอนธรรม และการกระทำที่ท่านแสดงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน โดยมีจุดประสงค์ว่าเพื่อนำเพื่อนมนุษย์ให้มั่นคงอยู่ในพระธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ฉะนั้น ก็เกิดพุทธทาสผู้มีความเป็นทาสพระพุทธเจ้าอย่างไม่มีไม่มีเงื่อนไข เป็นผู้นำคนยุคปัจจุบันให้เข้าสู่ทางลัดตัดตรง เข้าถึงแก่นธรรมของพระพุทธศาสนา ได้อย่างรวดเร็วทันแก่กาลเวลา ทั้งนี้ก็ไม่ใช่พูดเองแต่ได้ยินจากเพื่อนที่เรียกว่าคนยุคใหม่หรือคนหนุ่มสาวหรือคนรุ่นปัจจุบัน จนกระทั่งมีข้อเขียนในหนังสือเอกสารหลายฉบับที่บอกว่าคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสของสวนโมกขพลารามนั้นได้ทำความเข้าใจแจ่มกระจ่างในธรรมะของพระพุทธองค์ ได้ลึกซึ้งแล้วก็รวดเร็วขึ้นมาก นำเข้าสู่ทางลัดตัดตรงไม่ต้องไปอ้อมอยู่ที่เปลือกหรือที่กระพี้ แต่ว่านำเข้าสู่หัวใจของการศึกษาเพราะฉะนั้นจึงทำให้สามารถนำเอาพุทธธรรมนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ซึ่งอันนี้เป็นพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพระองค์ทรงทราบดีว่า มนุษย์เรานั้น ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะสามารถสละชีวิตทางโลกแล้วก็มาอยู่ในทางธรรมทุกคนยังมีพันธะเกี่ยวข้องกับชีวิตทางโลกทั้งในทางครอบครัวและการงานและภารกิจอื่นๆ ทีนี้ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาก็ประสงค์ว่าทำอย่างไรจึงจะให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย มีความสุขอบอุ่นที่บ้านแล้วก็มีความสนุกเพลิดเพลินในการทำงานจะได้มีชีวิตที่ไม่เป็นทุกข์จะได้มีชีวิตที่สงบเย็น เจ้าพระคุณท่านอาจารย์ท่านก็นำ คำสอนออกมาอธิบายเป็นคำง่ายๆที่คนชาวโลกจะเข้าใจได้เป็นภาษาธรรมดาเช่น ธรรมะคือหน้าที่ ไม่ต้องไปคิดว่าการปฏิบัติธรรมจะต้องมาที่วัดแต่ถ้าเราทำหน้าที่ของเราถูกต้องเป็นประโยชน์นั่นแหละคือปฏิบัติธรรมแล้ว การทำงานคือการปฏิบัติธรรม นี่ก็ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ผู้ที่รู้สึกว่าเป็นทุกข์เหลือเกินเบื่อหน่ายเหลือเกินในการทำงานเพราะมันไม่ถูกใจทุกอย่างไปหมด คิดสิคิดว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเราทำหน้าที่ของเราถูกต้องเกิดประโยชน์แล้วมีสิทธินะมีสิทธิ์ที่จะมีสวรรค์ทุกอิริยาบถเห็นไหมคะท่านนำคำง่ายๆเหล่านี้มาบอกให้ฟังแล้วก็ทำให้เกิดความโล่งใจว่าอ๋อการปฏิบัติธรรมนี้เราปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้ถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะสละชีวิตทางโลกมาอยู่ในทางธรรมได้อย่างเต็มตัวก็ไม่ต้องเสียใจ เรายังปฏิบัติธรรมได้เรียกว่าเราบวชได้ที่บ้านเรานำวัดไปอยู่ในใจของเรา และมานำวัดอยู่ในใจเราจะอยู่ที่ไหน ก็เหมือนกับเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นคำสอนของท่านก็จะลัดตัดตรงเข้ามาสู่เรื่องของความไม่เห็นแก่ตัวความไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนให้เข้าสู่อนัตตาโดยวิธีของการปฏิบัติที่ให้รู้จักเรื่องของปฏิจจสมุปบาทซึ่งหลายหลายคนจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสูงนำมาพูดมาสอนไม่ได้หรอกไม่เข้าใจกันหรอกมันสูงเกินไปแต่เจ้าพระคุณท่านอาจารย์ท่านก็นำมาพูดให้เป็นเรื่องธรรมดาและเราก็รู้ว่าอ๋อเรื่องของปฏิจจสมุปบาทนั้นมันก็เกิดจากกระแสของการต่อเนื่องของการกระทำนั่นเองถ้าหากว่ากระทำด้วยวิชาคือปัญญาสติปัญญาที่ถูกต้องผลก็คือไม่ทุกข์ ถ้าหากว่ากระทำด้วยอวิชชาคือความมืดเขลาด้วยความยึดมั่นถือมั่นผลที่เกิดขึ้นก็ทุกข์นั่นเองท่านพูดอย่างง่ายๆแต่ว่ามีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะในเวลาจำกัดก็อธิบายเพียงสั้นๆท่านนำเรื่องของปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาพูด ปฏิจจสมุปบาทถือว่าเป็นข้อธรรมที่ลึกซึ้งเป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ก็ทรงเห็นว่ามันเป็นแต่เพียงกระแสที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ในเรื่องของธรรมะเรื่องอื่นๆแต่ท่านจะเน้นเรื่องของอัตตา ให้เลิกเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ผู้อื่นเมื่อใดเข้าถึงอนัตตาเมื่อนั้นนี่เราก็จะได้ยินการพูดกันใน ประชุมชนในที่สาธารณะถึงเรื่องของจิตว่างเมื่อถึงอนัตตาก็คือความว่าง พูดถึงเรื่องธรรมะคือหน้าที่พูดถึงเรื่องของความรับผิดชอบพูดถึงการทำงานอย่างไม่หวังแต่ทำด้วยสติปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นี่จะให้คำจำกัดความกันได้หลายอย่างแต่ดิฉันขอให้คำจำกัดความว่าคนรุ่นใหม่คือคนที่ชอบเหตุชอบผลชอบใช้สติปัญญามากกว่าที่จะเชื่ออะไรอย่างงมงายคนรุ่นใหม่จะมีกาลามสูตรเป็นหลักของชีวิตนะคะ ทีนี้ในความเป็นพุทธทาสนี้ ท่านบอกว่าเป็นผู้มีความสุขอยู่ที่การศึกษาตนเอง แล้วก็มีความสุขในการปลุกเขย่าเพื่อนสัตว์ให้ตื่นตัว พอฟังคำนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าทำไมท่านอาจารย์ถึงใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรง กระตุกคนให้โกรธให้ตื่นเช่นคำว่าโง่เป็นต้น มีหลายท่านขัดเคืองใจยอมรับไม่ได้แต่ท่านบอกว่าจำเป็นจะต้องปลุกเขย่ากันด้วยวิธีนี้จะได้หันกลับมาเพื่อตื่นตัวซิแล้วก็ดูซิว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องในการที่จะปฏิรูปการศึกษาพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาชีวิตของเรา นอกจากนี้ก็พูดได้ว่า ในความเป็นพุทธทาสนี้ได้เป็นผู้นำเพื่อนมนุษย์กลับคืนสู่ความมีชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติเยี่ยงสมัยพุทธกาล สวนโมกข์นี่คือตัวอย่างหรือประจักษ์พยานที่บอกว่าการนำเพื่อนมนุษย์เข้ามาสู่ความมีชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาติเยี่ยงสมัยพุทธกาลนั้นคืออย่างไร เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ แน่ใจว่าจริงหรือไม่ก็โปรดมาชมให้เห็นด้วยตนเองที่สวนโมกขพลาราม ในความเป็นพุทธทาสนี้ก็คือเป็นผู้ตายเสียก่อนตาย อย่างอมตะ ตายเสียก่อนตายอย่างอมตะก็คือไม่ตายใช่ไหมคะ ไม่ตายเพราะเดี๋ยวนี้เรายังกล่าวขวัญถึงท่าน ยังรำลึกถึงสิ่งดีงามที่ท่านได้ทำไว้ให้แก่โลกและแก่เพื่อนมนุษย์นี่คือคุณค่าและศักดิ์ศรีของความมีชีวิตของมนุษย์ท่านหนึ่ง เป็นผู้อุทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อนำสันติสุขสู่โลกและเพื่อนมนุษย์ ด้วยจิตใจที่เบิกบานเด็ดเดี่ยวอาจหาญมั่นคงและสงบเย็น นี่คือความเป็นพุทธทาสจากผลของกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้องก็มีความมีพุทธทาสเกิดขึ้นและมีลักษณะของความเป็นพุทธทาสดังที่ดิฉันได้ประมวลย่นย่อมากล่าว ทีนี้ผลของกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้อง เกิดอะไรขึ้นอีกขึ้นอีก ก็การเกิดขึ้นแห่งสวนโมกขพลารามนี่แหละ คือกระบวนผลของกระบวนการศึกษาเรียนรู้ที่ถูกต้องของบุรุษท่านหนึ่ง ก็มีการเกิดขึ้นแห่งสวนโมกขพลาราม ซึ่งเป็นอารามแห่งความหลุดพ้น ที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากความรู้สึกที่ปรารถนาจะแจกจ่ายความสุขให้แก่เพื่อนมนุษย์ ถ้าจะดูว่าในสวนโมกมีอะไรบ้าง ที่เป็นสิ่งเร้าใจให้เพื่อนมนุษย์เข้ามาสู่ ก็หวังว่าทุกท่าน จะจะทราบด้วยตนเองทราบซึ้งด้วยตนเอง เช่น ธรรมชาติที่สงบ แล้วก็ เครื่องมือที่ท่านจัดไว้ให้โรงมหรสพทางวิญญาณโรงปั้นสระนาฬิเก เป็นต้น นอกจากนั้นก็ธรรมบรรยายที่ท่านแสดงเพื่อนำพุทธบริษัทเข้าสู่ความสว่างด้วยปัญญา และศรัทธาที่เป็นพุทธศาสตร์ ให้เกิดความดูดดื่มลึกซึ้งมั่นคงและเที่ยงตรงต่อแก่นธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยิ่งขึ้น ในประการนี้ดิฉันมีความรู้สึกว่า เป็นการช่วยย่นย่อระยะเวลาของการศึกษาและการปฏิบัติให้ทันต่อปัจจุบันการแห่งชีวิตเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะ เท่ากับว่าที่ว่านิพพานเป็นสิ่งสุดเอื้อมนั้นถ้าปฏิบัติอย่างลัดตัดตรงตามที่ท่านพยายามจะนำเราเข้าสู่ นิพพาน ไม่ไกลเกินเอื้อมเลย เพราะฉะนั้นขอเพื่อนพุทธบริษัททุกท่านโปรดอย่าเสียกำลังใจอย่าคิดว่าเป็นสิ่งเกินเอื้อม เราสามารถจะเข้าสู่ได้ ถ้าหากว่าเรามุ่งเข้าสู่แก่นของพุทธธรรมในการปฏิบัตินั้น ฉะนั้น นี่ก็เป็นผลที่เกิดขึ้น จากการศึกษาของกระบวนการเรียนรู้ที่ถูกต้องของท่านอัจฉริยะบุรุษผู้หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันอยากจะนำมากล่าวก็คือปณิธานสามประการ ซึ่งเป็นที่รู้กันไป ทั่ว ทั่วทุกหนทุกแห่งจะกล่าวถึงปณิธานสามประการที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์ได้กำหนดไว้ในใจของท่านและท่านก็ประกาศให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้ทราบด้วย นั่นก็คือการที่จะ นำให้พุทธศาสนิกชนหรือศาสนิกแห่งศาสนาใดก็ตาม เข้าใจถึงความหมายอันลึกซึ้งที่สุดของศาสนาของตน ซึ่งแน่นอนถ้าศาสนิกใด เข้าถึงหัวใจของศาสนาของตนแล้ว บุคคลผู้นั้นย่อมจะบังเกิดความไม่เห็นแก่ตัว จะมีความรักผู้อื่นมีน้ำใจกรุณาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นตามลำดับ นี่เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเมื่อทำได้ก็เกิดสันติสุขขึ้นแก่ส่วนตนและส่วนรวมนั่นเอง ปณิธานข้อที่สองก็คือคือทำความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนา ทำไมท่านจึงตั้งปณิธานข้อนี้ ขึ้นมาอีกด้วย ทำไมถึงต้องไปเกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นก็เพราะด้วยจิตใจที่ท่านรักความสามัคคีกลมเกลียว เพราะท่านรู้ว่าความร่มเย็นเป็นสุขของมนุษย์จะเกิดขึ้นได้ ต้องเนื่องด้วยความรักความรักความกลมเกลียวที่มีต่อกันนี่แหละจะช่วยให้มีความสุขเกิดขึ้นได้และศาสนานั้นเป็นสิ่งสูงอันเป็นที่เคารพบูชาของแต่ละศาสนิก ถ้าหากว่าเกิดมีความยึดมั่นถือมั่นในศาสนาของตน แล้วก็จะเป็นกำแพงมันก็จะเป็นกำแพงกั้นทำให้สมานสามัคคีกันไม่ได้รักใคร่กันไม่ได้ ท่านจึงถือว่าการทำความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนาเป็นปณิธานข้อหนึ่งที่ท่านจะต้องพยายามกระทำให้สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นเพื่อผสานความสามัคคีกลมเกลียวให้เกิดขึ้นในโลกแล้วโลกเราก็จะอุดมไปด้วยสันติสุขทั่วหน้ากัน สิ่งที่ท่านทำคืออะไรนั่นก็คือที่สวนโมกขพลารามพร้อมที่จะต้อนรับศาสนิกในศาสนาอื่นๆทุกศาสนาจะเข้ามาคุยกันสนทนากันอย่างมิตรแม้แต่จะต้องการขอใช้สถานที่นี้เพื่อปรารภธรรมะท่านก็เต็มใจอนุญาตให้มาทำมีมาหลายรายมากมาย นอกจากนั้นท่านก็ยังเปิดโอกาสให้มีการอบรมแก่ชาวต่างประเทศที่สนใจอานาปานสติภาวนา รวมทั้งการแสดงธรรมให้ทราบเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านก็อุตสาหะ ถึงแม้ร่างกายท่านจะ ย่างเข้าวัยชราแล้วแต่พอตีห้าเจ้าประคุณท่านอาจารย์จะมานั่งที่ม้าหินเพื่อแสดงธรรมให้แก่เพื่อนชาวต่างประเทศ ที่เดินทางเป็นเรียกว่าเดินทางจากสวนโมกนานาชาติในลักษณะของการเดินจงกรมแล้วก็มานั่งฟังธรรมอย่างสงบ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของความตั้งใจที่ท่านเชื่อว่าจะส่งเสริมปณิธานข้อนี้ให้ได้ผลสมบูรณ์นอกจากนั้นท่านยังเปิดโอกาสที่จะให้ใช้สถานที่สวนโมกนานาชาติเป็นที่ประชุมเพื่อทำความเข้าใจกันในระหว่างศาสนาอีกด้วย ปณิธานข้อที่สามก็คือดึงเพื่อนมนุษย์ให้ออกมาเสียจากวัตถุนิยม ข้อนี้สำคัญมากถ้าจะไปฟังธรรมะหรือนำหนังสือของท่านมาอ่าน ที่ท่านได้เขียนเอาไว้แล้วท่านบรรยายไว้แล้วล้วนแล้วแต่ตีลงไปที่เรื่องของวัตถุนิยมทั้งนั้นเพราะท่านรู้ว่าวัตถุนิยมนี้คือสิ่งสนองกิเลส นอกจากสนองกิเลสแล้วมันยังยั่วยุ ดึงชักชวนให้ตกจมเป็นทาสของมันยิ่งขึ้น และวิกฤตการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสังคมทุกวันนี้ที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นได้อ่านจากหนังสือพิมพ์จากสื่อมวลชน ล้วนแล้วแต่ ปัญหาเหล่านั้นเกิดจากเรื่องของการเป็นทาสของวัตถุนิยมทั้งสิ้น ในทุกวงการที่มีการเบียดเบียนกันการประหัตประหารทำร้ายซึ่งกันและกันก็เนื่องจากวัตถุนิยมทั้งสิ้น พอใจเงินพอใจทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายมันรวมอยู่ในนี้ทั้งสิ้นท่านจึงเห็นว่าสิ่งนี้นำความวิบัติมาสู่ชีวิตคนแล้วก็นำความวิบัติมาสู่สังคมและสู่โลก ถ้าหากว่าจะเข้าถึง หัวใจของพระพุทธศาสนาได้ จะปฏิรูปการศึกษาพุทธศาสนาให้ถูกต้องได้ต้องดึงใจของตนเองออกมาจากการเป็นทาสของวัตถุนิยมเสียก่อน ให้เป็นอิสระให้มองเห็นว่าวัตถุนิยมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงเครื่องมือเหมือนอย่างคอมพิวเตอร์เป็นเพียงเครื่องมือ
เพื่อใช้ประโยชน์ แต่ไม่ใช่เป็นเพียงไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่สนองกิเลส หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตามเทคโนโลยีต่างๆไม่ใช่ท่านไม่รับว่าไม่มีประโยชน์ท่านยอมรับว่าเป็นสิ่งมีประโยชน์แต่มีประโยชน์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือให้เกิดประโยชน์ที่จะนำความสุขความเจริญมาสู่เพื่อนมนุษย์ไม่ใช่สนองกิเลสที่จะคิดหากลอุบายเพื่อทำลายล้างกันเบียดเบียนกันเหมือนอย่างทุกวันนี้ ฉะนั้นการปฏิรูปการศึกษาพุทธศาสนา เพื่อพัฒนาชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็เป็นการที่จะดึงใจตนเองให้เห็นด้วยตนเองถึงโทษทุกข์ของการตกเป็นทาสของวัตถุนิยมก็จะนำความอิสระและความเป็นไทยสู่ใจของตนเองให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นี่ดิฉันก็อยากจะกล่าวว่าปณิธานข้อนี้คือการนำอิสรภาพที่เป็นไทยอย่างแท้จริงมาสู่เพื่อนมนุษย์ให้ได้ประสบสันติสุขในชีวิตอย่างทั่วหน้ากัน และก็ มีข้อความที่ท่านเขียนไว้ ในฟ้าสางทางความรักสุดยอดที่แสดงถึงความเพื่อเห็นแก่ผู้อื่น ท่านบอกว่า ชีวิตของเรา มีค่ามากสำหรับเราเพียงใด แต่ก็ยังไม่เกินกว่าที่เราจะเสียสละมันไป เพื่อความรอดสำหรับเพื่อนมนุษย์ อันที่จริงท่านคงไม่ได้เขียนสำหรับตัวท่านเองหรอกเพราะท่านทราบดีอยู่แล้วและท่านก็ได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิตของท่าน แต่ดิฉันคิดว่าท่านเขียนเพื่อเราทั้งหลาย ที่อยู่ข้างหลังที่จะไม่หลงทำอะไรเพื่อตัวเองให้มากเกินไป แม้ชีวิตเราจะมีค่าเพียงใดแต่ก็ไม่มีค่ามากไปกว่าความสุข ร่วมกันความรอดของเพื่อนมนุษย์ร่วมกัน เพราะฉะนั้น ก็สรุปได้ว่าที่ได้พูดมาถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษาพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาชีวิต นั้น เชื่อว่า ท่านผู้ฟังทั้งหลายทราบดีแล้วว่าไม่ใช่สิ่งใหม่ ถ้าหากว่าท่านมาเป็นผู้พูดเอง ท่านอาจจะพูดได้ดีละเอียดชัดเจนมากกว่าดิฉันเยอะแยะเลยนะคะ แต่ทว่า เมื่อเป็นโอกาสที่ได้ให้มาพูดก็ขอนำสิ่งนี้มาพูดเพื่อเป็นการทบทวน ซึ่งกันและกันและก็เป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันให้หันมาสำรวจดูความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิต ที่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตการณ์หรือว่าเป็นปัญหาของชีวิตของเราว่าเราจะช่วยแก้ไขกันได้โดยไม่ยากด้วยการหันมาศึกษาธรรมะ นำธรรมะมาเป็นรากฐานของการศึกษาในสถาบันการศึกษา ก็ขอเรียกร้องบอกกล่าว ไปยังท่านผู้บริหารการศึกษาตลอดถึงผู้บริหารประเทศชาติด้วยว่า ประเทศชาติของเราจะเจริญรุ่งเรืองได้นั้นอยู่ที่การศึกษาที่มีจริยธรรมเป็นรากฐานของการศึกษา ต่อให้ท่านปฏิรูปการศึกษาไปในมุมใดทิศใดที่ท่านคิดว่าจะช่วยให้เร็วขึ้นเพียงใดก็ตาม ความเร็วนั้นจะเป็นความช้า ที่ท่านคิดว่าเป็นความสำเร็จจะเป็นความล้มเหลวเพราะมันขาดจริยธรรมที่เป็นรากฐานของชีวิตมนุษย์มันไม่มีสิ่งนี้เป็นรากแก้วของชีวิตมันย่อมพังทลายและล้มละลายได้ในไม่ช้าฉะนั้นจึงขอเรียกร้องต่อท่านผู้รับผิดชอบในบ้านเมืองว่า เราต้องการการศึกษาที่มีจริยธรรมเป็นรากฐานโดยเฉพาะท่านผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้ใหญ่ที่มองเห็นแล้วว่าปัญหาชีวิตที่ผ่านมานั้นเกิดเพราะความแล้งน้ำใจที่เราไม่มีต่อกัน เมื่อใดที่เราสร้างน้ำใจให้เกิดขึ้นได้มีความรักใคร่กลมเกลียวเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นแหละคือความสำเร็จของความเป็นมนุษย์และความสำเร็จของการศึกษา ฉะนั้นจึงขอฝากทุกท่านที่ต้องร่วมมือกันเพื่อให้การศึกษามีจริยธรรมเป็นรากฐานเกิดขึ้นให้ได้ในทันตาเห็นมิฉะนั้นแล้วการศึกษานั้นคือความล้มเหลว หาใช่ความสำเร็จไม่
ท่านผู้ชมครับท่านอาจารย์คุณรัญจวน อินทรกำแหงได้จบปาฐกถาเรื่องการปฏิรูปการศึกษาพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาชีวิตลงไปแล้วนะครับ ปาฐกถาชุดนี้คงจะมีประโยชน์ในแง่คิดเรื่องของการปฏิรูปตัวเราเองที่จะหันไปศึกษาพุทธศาสนาและนำมาพัฒนาชีวิตของเรากันต่อไปนะครับ